กับอีกขวดนะคะเชิญตั้งเวทีได้เลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะรวมถึงค่ะพี่ๆแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะวันนี้คือทุกท่านเก่งมากแล้วก็น่ารักมากๆฝากไว้ด้วยนะคะกับ
ได้ไหม
JM Cosmetics ของเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วหน้าที่ของดิฉันลงแล้วฝากไว้ด้วยนะคะกับ JM Cosmetics ศูนย์ค้าส่งและค้าปลีกอันดับหนึ่ง
อ่ะ ดาวิจ๋า
พี่แจ็คแต่งตัวโป๊มา
โอ้โหแล้วดูตัวเองก่อน
ก
แป๊บนึง
ตัวเองก็โป
ทำไมว่าไปไหนมาก่อน
เดรสยาวกองพื้นเอาอะไรมาโป๊คะ
เออ
ดูซะก่อนยาวขนาด
อย่านะคะวันนี้มีอาวุธ นี่
เขาเอามาสู้ได้เหรอ
สู้แม่เลย
อ่ะเริ่ม
เอา วันนี้มา
ไม่มองหน้าพี่แจ็คเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
JM Cosmetics มาร่วม
มาในฐานะแบรนด์ของเดี๋ยวรออมรินทร์ก่อน
ในตัวแทนแบรนด์
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาในฐานะแบรนด์ Cathy Doll ค่ะก็มาแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วก็ขอให้พี่ๆช่วยเชียร์ผลิตภัณฑ์ที่ใหม่เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือ Cathy Doll ด้วยนะคะ
ซึ่งแบรนด์ที่เราเป็นก็คือแบบว่าขายดีขายดีขายดี
ฟัง ขายดิบขายดีค่ะแล้วก็ของเขาใช้ได้แบบของเขาดีจริงค่ะเขาก็จะแบบเหมือนเขาเรียกอะไรมีงานวิจัยแล้วก็มีการทดสอบจริงค่ะก็ใช้ดีอยากฝากกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Tox and Fill ตัว Glass Skin ที่เป็นแบบ ทำให้หน้าของเราเงาสวยเป็นสาวเกาหลีเลยนะคะแล้วก็มีทั้งตัว
ก็เลย
ช่วยของ ฝ้ากระก็ช่วยได้ด้วยค่ะ
เอออ่ะ ยินดีร่วมยินดีกับ JM Cosmetics
ขอร่วมยินดีด้วยนะคะกับ JM Cosmetics ด้วยนะคะก็ขอให้ปังๆเลยนะคะแล้วก็ฝากพี่ๆช่วยเชียร์
เออ
Cathy Doll ด้วยนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถหา Cathy Doll ของเราได้ง่ายๆ
ใช่ค่ะก็ Cathy Doll จะมีการจัดอยู่หลายที่ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือที่นี่ด้วยค่ะก็ที่นี่เป็นสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะก็มากันได้เยอะๆเลย
เมื่อวานก็เปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการกับผลงานล่าสุด
ใช
บทบาทให่ม่ล่าสุดของเรา
ใช่ค่ะใช่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทค่ะก็เป็นการปล่อยนิยายที่ทำขึ้นโดย พี่ใหม่พี่เต๋อค่ะก็เป็นนิยายชื่อว่าแคร์บิว
ใช่ เป็นไงบ้างกว่าจะคลอดชิ้นนี้ออกมาได้
มันเริ่มตั้งแต่วันที่เราคิดพล็อตกันขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็มาไกลกันมากๆค่ะก็ step ต่อไปก็คิดว่าตัวนิยายตัวนี้อยากจะให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างเห็นหน้าพี่แคร์พี่เบลเห็นเป็นซีรีส์อะค่ะ
เออแล้วเป็นไงบ้างพอแฟนๆได้เห็น จากภาพเนาะภาพสเก็ตเรื่องราวมันเกิดขึ้นในคุกเนาะ
ใช่เรื่องราวคือ มัน very intense มากๆหมายถึงว่าไม่อยากให้รู้สึกว่าในที่ที่มันมีแต่ความทุกข์หรือในที่ที่มันมีแต่ความสิ้นหวังมันมีสิ่ง
เออ เออ
หนึ่งที่มันริบหรี่มากๆแต่ว่ามันก็มีอยู่ในนั้นก็คือความรักอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเล่าเรื่องตรงนั้นออกมาใช่แล้วก็พอมันเป็นคุกหญิงด้วยมันก็เลยค่อนข้างตอบโจทย์ในสิ่งที่ใหม่อยากทำก็คือเรื่องของ Girl Love
อ่า
ใช่
เห็น teaser แฟนๆเขาคาดหวังมากเลยพี่ใหม่กับละครเรื่องนี้ พอ teaser ออกใหม่ไม่อยู่หวะ
เรื่องไหนคะ อ๋อ
ไปอยู่แล้วเหรอ
หนูเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหม
เอาอาก่อน
เอา
นิยาย
เอานิยายก่อนเนาะ
ได้
นิยายก่อนนิยายก่อน
ละเอียดอ่อนอ่ะเพราะต้องคุยถึงเรื่องคนข้างใน
ใช่ใช่
เราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็สำหรับใหม่เองนะคะ ตัวของนิยายของใหม่อะค่ะ คือมันจะมีโลกของมันเองอย่างเช่นเราจะเห็นเรื่องของ ในคุกเนี่ยจะไม่ได้เป็นคุกไทย 100% มันจะมีการแบบว่าเช่นชุด
ค่ะ
costume หรือว่าคนที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งระบบบางอย่างเนี้ยเราก็จะเป็น มันจะอิงมาจากหลาย ๆ ที่มันจะไม่ใช่ที่ประเทศไทยค่ะ
อ๋อ ก็คือเราพยายามไปเก็บ research หลายๆที่
ด้วยด้วยค่ะด้วยแล้วก็อยากจะทำให้เหมือนเรา create คุกในโลกของเราเอง
อืม
เราก็เลยเห็นว่าเสื้อมันจะเป็นอีกแบบสีก็จะเป็นอีกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า แต่ว่าพล็อต
ใหม่ก็เตรียมดราม่าที่จะตามมาด้วยใช่ไหมแบบว่า
เพราะจริงๆก็ไม่อยาก fantasize ให้แบบคนรู้สึกว่า คุกเป็นที่ที่แบบมันดีแน่ๆต้องเข้าไปกันแน่ๆอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ค่ะเพราะ
เออ
ในเรื่องต้องซื้ออ่านดูค่ะจะรู้ว่ามันมีอะไรในนั้นหลายอย่างมากๆแล้วก็ผลสุดท้ายจุดจบของทั้งตัวละครเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เออ เออ
อันนี้คือใหม่
ที่ มันนานเนาะกว่าจะเป็นพัฒนามาเป็นเล่มจบสมบูรณ์แบบได้อะ
ใช่ค่ะคือมันพร้อมที่จะทำซีรีส์เพราะใหม่กับพี่เต๋อเขียนกันเป็นซีรีส์8
อืม
ตอนไปแล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงซีรีส์แอบแวะมาทำเป็นนิยายก่อนโดยคนที่เขียนให้คือพี่ยะ
อ่า อ่า
หยดฝนกลิ่นสนิมค่ะก็ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยที่แบบรับงานนี้แล้วก็มาบรรยายให้จากที่เป็นซีรีส์อะค่ะจนมาเป็นนิยายวิธีการเล่ามันต่างกันมาก
อ่า แสดงว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเป็นซีรีส์แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่หวังว่าจะเป็นซีรีส์ไม่อยากให้มันเป็นซีรีส์แล้วใหม่ก็หวังว่า ตอนแรกทำให้ตัวเองเล่นแต่ตอนนี้ให้เด็กใหม่เล่นละค่ะ
ถ่าย
ไม่เราแคร์พี่เต๋อยังไง เขาก็เป็นแบบมือโปรแบบ
เพราะมันต้องสอง คนช่วยกันเขียนช่วยกันทำ
ใหม่ก็ต้องให้เกียรติพี่เต๋อ
เออ
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนบทหนูเป็นเหมือนลูกศิษย์คอยถามพี่เต๋อว่า
อ่า
เขียนบทมันเขียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือหนูเป็นนักเรียนเลย
เออ เออก็คือตัด
ไม่มีตีกันเนาะ
บทบาท
ยัง
<laughs>
ใช้คำว่ายังไม่ตีแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วหนูก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะอยู่นะคะ
ยังไม่ติด
ตอนช่วงที่เรียนเราเก็บเกี่ยวอะไรจากเขาได้บ้าง
เยอะมากเลยค่ะทำให้ใหม่แบบ ได้รู้เบื้องหลังของการทำงาน แบบคนเขียนบทจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบโหประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าพอเราทำอย่างเงี้ยเรากลายเป็นว่าคนเรากลายเป็นให้เกียรติคนเบื้องหลังมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะแต่ก่อนเราก็เป็นแค่นักแสดงไปกองทำงานอะไรเงี้ยตอนนี้เรากลายเป็นว่าเรามอง
เออ
แล้วเราก็เปิดรับรู้ว่าแบบแต่ละคนทำงานหนักกันยังไงแล้วว่าแต่ละคนมีมันเลยเคารพใหม่เลยมีความเคารพบทมากขึ้นเพราะใหม่รู้ว่ามันมาจากคนมันเป็นการทำงานมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเคารพคนเขียนบทมากๆ
ได้มีโอกาส
เคารพแฟนมากๆเลย
โอ้ย
โอ้ย
เราชุดเดียวก็คือเดิมเข้าใจความยากลำบาก
ฮะ เข้าใจว่าเขาทำงานหนัก
โอ้ย
คือต่อไปพี่เต๋อจะดื้อกับใหม่ยังไงก็ได้เลย
ไม่ได้
อ่ะ ก็คือยังไม่ได้อยู่ดี
ก็หนูก็จะเขียนบทด้วยไงตอนเนี้ย
อ๋อ
เราแยกอาชีพเขาเลยนะเนี่ย
หนูเขียนบทแล้วแสดงแล้วตอนนี้พี่เต๋อไม่ได้แล้วเท่าเทียม
แล้ว
แต่ก็การเป็นดาราถามว่าความสามารถเป็นอะไร
อยากค่ะ
เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมเราก็
อยากมากเลย รอคนเรียกอย่างเดียวตอนนี้
อ่ะแล้ว project เนี้ยมีโอกาสได้ไปแบบทาบทามผู้ใหญ่ช่อง ไว้บ้างหรือยังสำหรับการ project
ก็
โอ้โห
มีแล้ว
โอเคไม่เข้าใจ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 
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
เปล่าก็แผ่นดินมันทรุดลงไป
โอ้
เอาอีกมันข้ามมัน
ไม่มีอะไรค่ะไม่หนูรู้สึกว่ามันน่าจะนาน
อ๋อโอเค
อ๋อ
ใช่ค่ะต่อเลยนะคะ
มีโอกาสกลับไปเกริ่นโปรเจกต์นี้กับทางผู้ใหญ่ช่องใดๆ
ข้ามค่ะ
มีค่ะมีก็แอบขอแบบหลายแอปอยู่แล้วก็ขอ
อะไร
คือเราอะก็ทำงานกับช่องวันเยอะ
อ่า บอกไปเลยพี่ป้อน
ไม่มี
ไม่มา
พี่ป้อนไม่อยู่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกไป
ส่งให้ส่งให้
ส่งให้ไหมคะ
ส่งให้ส่งให้
บอกพี่คนนิดนึง
ก็เวลาออนอย่างเงี้ยก็ราคาอาจจะไม่แพง
เออ
พี่ป้อนขา
เออ อ่ะเอ่ยเอ่ยครบค่ะ
เดี๋ยวหนูเข้าไปเสนอค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูรู้ราคามาคร่าวๆหนูก็เลยแบบอยากรู้ว่ามีส่วนลดสำหรับ
เออ
นักแสดงให้แม่หยวไหมคะ
เออ
ใช้สิทธิ์ไม่อยู่นะใช้สิทธิ์ไม่อยู่
มีส่วนลดราคาให้แม่หยวไหมคะ
เออ
แปลว่าจริงๆใหม่ก็มองตลาดของการที่แบบว่าแบบให้มันกว้างขึ้นไม่ได้อยู่แค่ว่าเอ้ยจะทำแค่เป็นในลงในแอปหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
จริงๆก็มีพูดคุยในแอปด้วยนะคะแต่หลักๆก็คงจะเป็นใหม่ที่เป็นคนลงทุนค่ะเพราะว่าด้วยโมเดล business อะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะเป็นคนที่แบบได้ explore แล้วก็ได้ เป็นคนได้เป็นสิทธิ์ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวดูว่าส่วนแบ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มีหน้านักแสดงลอยมาบ้างหรือยังคะ
cast ใหม่หมดเลยค่ะ
โอ้อยากได้ใหม่สดสดเลยเหรอ
ใช่ค่ะอยากได้เป็นนักแสดงน้องใหม่ หน้าใหม่ๆอะไรเงี้ยอยากปั้นใหม่หมดเลยอยากทำเคมีที่มัน เป็นเคมีแบบ ที่แรงๆหน่อยเคมีดีๆอะไรเงี้ยค่ะใช่
ความเป็นใหม่ดาวิกาคุณก็คาดหวังรอแล้วไง
ไม่ให้หนูเล่นนี่
ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
เออ
ไม่กดดันเลยค่ะทำเหมือนเราก็พอมันเป็นอันแรกเราก็ทำอย่างตั้งใจใช่ไหมคะตั้งใจมากๆแล้วก็เหมือนเรียนรู้ต้องมีเรื่องที่เราลองผิดลองถูกอีกเยอะเลยค่ะเพราะว่า ไม่ได้มีใครมาไกด์เราแบบจริงๆจังๆเนี่ยเราทำกันเองนะมันก็มีบ้างที่แบบว่าหลุดๆไปบ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นบทเรียนค่ะแต่ก็ขอไม่มีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ย
แต่ตลาดนี้ตอนนี้คือมันแบบมันเยอะ
ทุกชุมนะเออแข่งขันสูง
ดีค่ะเดี๋ยวส่งแคร์เบลเข้าไปด้วยค่ะ
โอ้
แต่ว่า แต่ว่าอนาคตเนี่ย My Media ก็ไม่ได้ว่าจะหยุดอยู่แค่ทำแค่ช่องนี้อันเดียวนะคะ อนาคตก็อาจจะ produce ให้ตัวเองเล่น อาจจะเขียนบทให้ตัวเองเล่นอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
ที่เวลา
ดาวีล่าสุดเขาบอกว่าพี่เต๋อขอแต่งงาน
โอ้
ดูแหวนดู
แหวนน่ะ
insert แหวนด้วยทุกคน
ไหนแหวนเอามาหรือเปล่า
ไหนแหวนนะไหนแหวนนะ
แหวนเท่านี้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันขาด
เฮ้ย
มันจริงหรือเปล่าอันเนี้ย
นี่แหวนเท่านี้อันนี้ข้างซ้ายข้างขวาโอเคไม่เป็นไร
จริงหรือเปล่าอันเนี้ย
เล่าหน่อย moment อะไร
อันนี้จริงอันนี้แฟนคลับเด็กในค่ายน้องๆในค่ายเขาเอามามั่น เอามาเหมือนแบบแกล้งๆน้องในค่ายค่ะหนูก็เลยบอกว่า
อ๋อ
ถ้าจะขอลูกก็ต้องมาคุยกับแม่ก่อน
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าก็เลยอันเนี้ยก็เลยก็ส่งไปให้พ่อเขาดูว่า เนี่ยพ่อโอเคไหม
เออ
มีคนมาขอลูกในค่ายเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว่าโอ้แหวนเท่านี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
แต่ยัง
หรือว่าเต๋อซ้อม
ซ้อมไหมซ้อมไหม
ก่อนหรือเปล่า
พ่อกับแม่ต้องก่อนแหละ
ซ้อมก่อนหรือเปล่า
พ่อกับแม่ต้อง approve นะเนี่ยไม่ใช่เป็นแฟนคลับมาขอลูกได้ง่าย ๆนะคะ ต้องมาขอแม่ก่อน นะ
อ้าวแต่พ่อกับแม่ต้องแต่งงานก่อนนะอุ้ยต้องใหม่หันเขาบ้างเลย
อ๋อพ่อกับแม่แต่งงานกันก่อนโอเคค่ะยังไม่แต่งค่ะยังไม่แต่งเลยค่ะ เป็นไม่ได้
โอ้ย
จ๋า
ไม่ได้ไหม
โหมันมีจริงเหรอคะในชีวิตมีจริงเหรอใหญ่ไปใหญ่ไปเราก็พอมีพอกินค่ะเดี๋ยวนี้ธุรกิจหรือเศรษฐกิจมันย่ำแย่ค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆก็โอเคแล้วค่ะ
แต่ไอ้ที่เราใส่อยู่มันไม่เล็กน้อยไงก็ตัว
มันไม่มีเลยนะคะ
เอ้ย
เออ
อะไรวะอะไรวะ
เอ้า มันหายไปไหน
มันหายมันหายไปไหน
เล็บคน
มันหายไปไหน
เออ
พี่เต๋อเขากดดันแล้วเพราะว่าเราใส่อยู่ไง
เล่นมุก เล่นมุกเล่นมุก ทำไมข้างหน้าดูแบบเอื่อมๆหนูไม่ได้เอื่อม
สรุปขอแล้วเหรอคะตอนนี้
ยังไม่ขอเลยค่ะซื้อเอง
กลัวพี่เต๋อกดดันไหมว่าที่เราใส่เองอ่ะ
เออ
มันจะขนาดนี้อ่ะ
ในขนาดนี้อ่ะ
เออ
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะ โอ้ยนิดๆก็แต่งแล้ว
ว้าวพูดแล้วนะ digital footprint พูดออกไปแล้วนะ
โอเคโอเคโอเคค่ะเราไม่มีให้แก้ตัวแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนไม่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 พี่อย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่งไป พี่จะหยุดการสัมภาษณ์แค่นี้ไม่ได้
แก้ตัวยังไง
แก้ตัวคือยังค่ะยัง
เออ
ไม่พร้อมค่ะ ตัวหนูเองยังไม่พร้อมค่ะ
เออ เออ
อย่าเพิ่งไปค่ะถามต่อค่ะ
เรียบร้อยใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ